สวัสดีครับ ผมชื่อนายกนกภูเมืองพนค22 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องประเภทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็น3ประเภท ดังนี้ 1. LAN Local Area Network หรือเครือข่ายเฉพาะที่เป็นเครื่องมือที่ตั้งอยู่ในสถานที่เดียวกันในอาคารเดียวกัน หรืออาคารที่ใกล้กันโดยมีระยะทางเชื่อมกันไม่เกิน 2-3 กิโลเมตร ส่วนใหญ่เป็นเครือข่ายในหน่วยงานเดียวกัน 2. MAN Metropolitan Area Network หรือเครื่องมือเมือง เป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่ออยู่ภายในระยะทางตั้งแต่ 3 กิโลเมตรขึ้นไป ส่วนใหญ่เป็นเครือข่ายที่เชื่อมระหว่างแต่ละสาขาของบริษัท เช่น ธนาคารหรือบริษัทขนาดกลางเป็นสายเคเบิลใยแก้วและเครื่องไมโครเวฟ 3
WAN
WAN Wide Area Network หรือเครือข่ายวงกว้าง เป็นเครือข่ายที่ ควบคุมการเชื่อมต่อเป็นบริเวณกว้าง เช่น บริเวณภาคหรือระหว่างประเทศ โดยมีระยะทางตั้งแต่ 100 กิโลเมตรขึ้นไป ส่วนใหญ่เป็นเครือข่ายขององค์กรขนาดใหญ่ ขอบคุณครับ